สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาแล้วเด้อครับพี่น้องที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผม เลขวิ่งบนล่างครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเลข ผู้ใหญ่ลึกลับครับ เลขผู้ใหญ่ลึกลับกับเลขพี่สาวเกาหลีนี่ งวดที่ผ่านมากับเต็มเต็มเลยเด้อครับพี่น้องครับ พี่สาวเกาหลี วิ่งบนล่างศูนย์ครับผมศูนย์กับหนึ่งครับ ผู้ใหญ่ลึกลับ เลขเพิ่นกับมี อ่าบนล่างก็คือ ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมครับดีใจน้ำพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับพี่น้องได้โชคได้ลาภนำแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอนะครับผมครับ งวดว่างหันกับเต็มเต็มเลยครับผมเทิงศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ดครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ผิดหวังครับผม งวดนี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแนวทางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง งวดวันที่ยี่สิบมีนาคม พี่สาวเกาหลีครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเบิ่งแนวทางตัวเลขของ พี่สาวเกาหลีกับ ผู้ใหญ่ลึกลับครับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพี่สาวเกาหลีเด้อครับผมกับผู้ใหญ่ลึกลับครับที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวย ส่งต่อสู่พี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมครับ วันนี้ก็ อย่าเผลออย่าพลาดเนาะพี่น้องเนาะครับผมแนวทางเด็ดแนวทางดังที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับ บ่ว่าจะเป็น เลขของ พ่อเจริญศิลป์ครับผมเพิ่นก็เดินดีเด้อครับพี่น้องเลขของเพิ่นครับ พ่อเจริญศิลป์ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อบางพีครับผมงวดว่างหันที่ผ่านมากกับเขาเลขวิ่งครับ ปู่ขุนครับผม กับเขาเลขวิ่งครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือพอเสิร์ชแล้วก็ ปูลพบุรีเนาะพี่น้องเนาะครับ รวมไปถึงมาใหม่ก็คือ พี่สาวใจดีครับ ทั้งหมดนี่ ก็อยู่ในน้ำเชียร์พารวยเด้อครับผม และอีกสำนักสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ วี ไอ พี พี่ประกายครับผมหาหกโมงแรงครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ ได้ลงคลิปของพี่สาวเกาหลีไปก็จะมี พี่ ประกายเด้อพี่น้องเนาะ วี ไอ พี ลาวพัฒนาเพิ่นครับมาเย็นๆคือเก่าครับพี่น้องครับ เอา ไปรับชมรับฟังกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่า พี่สาวเกาหลีเลขวิ่งงวดวันที่ยี่สิบมีนาคมครับจะเป็นตัวใดครับพี่น้องรวมถึงเลขของผู้ใหญ่ลึกลับ เพิ่นไหมาเป็นตัวใดคือกันเนาะพี่น้องเนาะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับผม งวดวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะครับ พี่สาวเกาหลีครับผมเพิ่นให้วิ่งบนล่างหนึ่งกับศูนย์ครับ เข่าศูนย์เข่าเทิงบนเทิงล่างเลยเด้อครับพี่น้อง ครับ แล้วก็ลาวพัฒนาผู้ใหญ่ลึกลับ คือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกัด จับให้ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดครับเต็มเต็มเลยครับพี่น้องนี่เป็น งวดที่ผ่านมาเด้อครับพี่น้องครับดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ของนำเชียร์พารวยอยู่ครับผมที่เกาะติด พี่สาวเกาหลีกับผู้ใหญ่ลึกลับไม่ผิดหวังครับผม สองงวดติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ เอา งวดวันที่ยี่สิบมีนาคม ไป เบิ่งนำกันเลยครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่เด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผม ครับขวามือซ้ายมือของเก่ามาเชียร์นี่เด้อครับพี่น้อง วิ่งบนล่างสี่กับห้าครับผมงวดวันที่ยี่สิบมีนาคม สี่กับห้าครับผม สำหรับ ผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม งวดนี้เพิ่นจับให้ก็มี ห้าแปดห้าเก้า ห้าหกห้าสามห้าสองครับ แล้วก็สี่แปดสี่เก้าสี่หก สี่สาม สี่สองครับผมครับ นี่แหละครับ เพิ่นเน้นให้มีอยู่สี่หางเด้อครับผมมีห้าแปดห้าเก้า สี่แปดสี่เก้าครับผม เอา ประกบของเก่าให้เบิ้งพร้อมครับพี่น้องครับผม งวดนี้สี่กับห้าครับ นี่แหละครับผม ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเต็มเต็มครับ ก็ติดไว้ เป็นแนวทางเบิ้งครับพี่น้องเนาะเสียงโศกเสียงดวง เลขวิ่งของเพิ่น เดินดีเด้อครับพี่น้องพี่สาวเกาหลีครับ และก็เลขจับคู่ผู้ใหญ่ลึกลับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ มือแรกนี่ก็ ขอให้โชคดีครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งพืชผักสวนครัวต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอา ซื้อมาว่าท่านได้ลงอยู่ครับพี่น้องร่อนเฮ็ดหัว ท่าสีหัวแล้วจะเก่ามาเชื่อสิ เฮ็ดเป็นรั้ว อ่าอ้อมไว้อีกครับพี่น้องเนาะปลูกไปตามหัว นี่เป็นแค่เตี้ย พันธุ์สี สีม่วงเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม ครับ มักครับพี่น้องเห็นต้นแค่เรารู้สึก อยาก กินอยากเอามาลวกกินแก้วครับ นี่ก็เป็น ผัก แป้นเด้อครับผมครับ ผักแป้นบ้านเฮาเนาะภาษาไทยเพิ่นก็จะเอิ้น กุ้ยช่ายครับผม กุ้ยช่าย ขนมกุ้ยช่าย ก็ แซ่บคือกันครับพี่น้องขนมกุ้ยช่าย โอ้นี่ เตี้ยก็เตี้ยครับผมเนาะครับผมจักว่าเป็นยังไงต้นแค่ก็ได้ครับพี่น้อง ออกดอกครับแล้ว ครับ ตรงนี้จะเป็น หมักทั่วหมักพริกครับผมแล้วก็หมักอื้อ ข้าวโพดครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะต้นหอม ผัก ตังสายขึ้นทราย กะเพราแดงครับผม นี่แหละครับ กะเพราแดง พืชผักสวนครัว พร้อมกับโหระพาเด้อครับพี่น้องนี่ก็ ทายเปลี่ยนบรรยากาศไปครับพี่น้องจังเปลี่ยนบรรยากาศมาทางนี้เด้อครับผมบัดนี้เป็น ตะไคร่เนาะพี่น้องเนาะตะไคร่กับ มัน ไม่ใช่เพิ่นว่ามันหาหน้าที่ครับผม มันกินได้ไม่ใช่มันสำปะหลังครับ เพิ่นปลูกไว้ ได้เห็ดของหวานครับผม ผักมะระขี้นกก็งามครับผม มะระขี้นกก็งาม เห็ดเป็นหัวไว้ เดี๋ยวถ้าหัวเสร็จก็จะเอามาลงหัวน้ำครับผม พี่สาวเพิ่นก็เอา ผักแปบ หมักทั่วแปบมาให้พร้อมครับผม เอาไว้ที่ขึ้นข้างน้ำครับ เดี๋ยวจะ เอาพวกผัก ตำลึงตำนิ่นมาใส่น้ำครับพี่น้องเนาะครับพ่อได้เก็บได้เกี่ยวครับ ส่วนนี้ก็จะมีหมักบวบน้ำ ครับ พ่อได้แกงใส่ปลา นี่กับหมักม่วงเด้อครับพี่น้องครับ รสชาติดีมากเลยครับผม แก้วขมิ้น บ่เปรี้ยวบ่ อาจืดครับผมกำลังดีครับ กินกับน้ำปลาหวาน แซ่บครับพี่น้อง เอาก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับผมเลขพี่สาวเกาหลีครับกับผู้ใหญ่ลึกลับเนาะพี่น้องเนาะครับถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบมีนาคมหกสิบหก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ